ก้องซดพชร์มู
ต้อนรับเข้าสู่ก้องซดพชร์มูค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับนักแสดงนะคะของใจฟูสตอรี่ค่ะทั้งหมด8คู่8คน8 4คู่ค่ะ
สวัสดีครับ มีใครกันบ้างแนะนำเลยแนะนำแบบเร็วๆหน่อยนะ
ทิกเกอร์ครับ
ติ๊กเกอร์ หนู
เพียวค่ะ
เออ
มินนี่ค่ะ
พีทครับ
ค่ะฝนค่ะ
อ่า
ลีครับ
ปั่นค่ะ
ชิมอนครับ
โอ้โหวันนี้มาครบเลยพระเอกนางเอกนะคะ 4คู่พี่พศค่ะมาทำอะไรกันเนี่ยวันนี้ใครจะพูดพี่ฟังหน่อยมาทำอะไรกัน
มาครบ ฮะ ใช่
มาเข้ารายการไงครับพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
มาหาพวกพี่ทำไมวันนี้จะบอกใจจะพูด
คือ ภาพยนตร์เราเข้าแล้วไงครับเราก็เลยอยากจะมาเชิญชวนพี่ไปดูไง
ใช่ค่ะใช
ค่รับผม
เข้าวันนี้เท่าไหร่คะ
จริงๆ 11ครับ
11 11 นี้ค่ะ
11 ฉาย
ก็คือตอนนี้อยู่
11
11
ในโรงภาพยนตร์แล้วอะ
สิงหาคมค่ะ
มานี่รายการสด นี่รายการสด
ยังเหรอ อ้าว
อ้าว
สดอยู่นี่เลย
อ๋อ
ขอโทษผมเข้าใจผิด
สดเลยพีท
ขอโทษสวัสดีครับทุกคนทางบ้าน
ลืมนัด
11พฤหัสนี้
11 สิงหาคมนี้ค่ะในโรงภาพยนตร์
11พฤหัสนี้ฉาย
ไปไหน
ฮะ
นั่งให้หมด
11พฤหัสนี้พี่ก้องใจฟูหนังวัยรุ่น
ใช่พฤหัสนี้ค่ะ
ใช่ไหมว่าหนังเรื่องนี้มีคนหลายคนพูดนะที่ไปดูมาแล้วบอกว่าหนังดีมาก ต้องไปดูกัน
อยากรู้ดูแล้วจะใจฟูยังไงน้องลีขาดูแล้วพี่จะฟูไหม
เออฟูฟูแน่นอนฮะพี่ก้อง คือถ้าถามว่าดูแล้วใจฟูยังไง ผมว่ามันเป็นมุมมองความรักของหลาย ๆ คู่นะฮะ ซึ่ง
อืม
บท ทุกตัวละครเนี่ยเกิดจากตัวละครของพีททั้งนั้นเลยที่ส่งต่อมาฮะก็ในเรื่องบทพีทก็เป็นคนเขียนบทฮะ
อืม
แล้วก็จะให้กำเนิดตัวละครทุกคนทุกตัวตรงนี้ฮะออกมาครับผมแล้วใจฟูแน่นอนเพราะว่ามันเป็นมุมมองความรักของคนหลาย
อืม
ๆ รูปแบบครับ
อืม
น้องพีท
น้องพีทรู้ยังว่ารายการสด
แล้วจะรู้ยังพี่
ฮะรู้แล้วครับผมครับ
พีท
แต่พูด
เรื่องนี้มันมีตั้ง4คู่อ่ะ
ครับ
ทำไมต้อง 4
ก็ไม่เป็นสี่ตอนพี่
จริงๆมีห้าฮะ
จริงๆมี5
ก้อง
จริงๆมีห้าครับ
ครับจริงๆมี5ใช่แต่ว่าอีก2คนพอดีวันนี้ติดภารกิจมาไม่ได้ครับผมใช่
อืม ใช่ ถ้าพูดถึงผู้กำกับคนนี้เก่งมากใครที่เคยดูเรื่องอีเลียมซิ่งแล้วก็ไบท์แมนภาคหนึ่งภาคสองคนนี้กำกับใจฟู
ใคร ชื่อ
ถามชื่อฉันก็ไม่รู้นะชื่ออะไรน้อง
คุณพฤกษ์ครับผม
อ๋อคุณเพริกคุณเพ
คุณพฤกษ์คุณพฤกษ์
ใช่ครับพี่ตุ๋ยครับ
ริกนะเออ
ในนั้นมีทิกเกอร์คู่ทิกเกอร์กับน้องเพียว
เออ
คู่แรกเลยใช่ไหมลูก
ครับ
ทิกเกอร์นี่ลูกคุณแม่พี่แมวไง
กับนิโคเทริโอ
กับนิโคเป็นพระเอกเรื่องมาเล่นเรื่องหนังเรื่องแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างทิกเกอร์เล่าซีเร็วๆด่วนๆเลยลูกรายการสด
เออ
ก็ ก็เอม ก็มีกังวลบ้างอะครับเพราะว่าเรื่องแรกแล้วก็มีนักแสดงที่มีประสบการณ์มากๆแบบอยู่รอบข้างอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ like not good as them อะไรแบบนั้นนะครับ
เออ
หล่อเหมือนพ่อเหมือนแม่เนาะ
ใช่แล้วก็ยังไง
น้องเพียวงานน้องเพียวเล่นคู่กับทิกเกอร์เป็นไงบ้างลูก
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ชอบ
น้องสาวเล่นคู่กับพี่เหรอลูก ใช่ค่ะเอาไม่เหรอลูก
น้องมินนี่
เป็นไงบ้าง
ครับ
ก็ดีค่ะ
เฮ้ยดี
ค่ะดีค่ะดีค่ะ คือเป็นภาพยนตร์ที่อ๋อเพิ่งร่วมงานกับพี่พีทเป็นครั้งแรกค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ช็อต
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคือพี่พีทเล่นกับพี่พีทครั้งตื่นเต้นไหม
ใช่อะไรนะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะครั้งแรกที่เจอพี่พีทคือหนูว่าคิดไว้เลยว่าพี่พีทจะต้องแบบ คือหนูอ่ะดูพี่พีทนะตั้งแต่แบบคือเห็นพี่พีทตั้งแต่หนูเด็กๆแหละ
ฟังดูใจร้ายเหมือนกันเนาะได้ยินคำเนี้ย
ไม่แล้วหนูก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยตัวจริงเขาอาจจะต้องขรึมนึกออกมาแบบว่ามี space แบบหนูไม่กล้าคุยด้วยอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วคือเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็
ใช่
แบบปรึกษาได้อะไรเงี้ย
น้องคนนี้เล่นหนังเก่ง
เล่นกับลีเล่นกับลีใช่ไหม
ใช่คนนี้เล่น
เร็วๆลูกเร็วๆ
ไวแมน
ค่ะฝนนะคะก็ในเรื่องเนี่ยเล่นคู่กับพี่ลีค่ะจริงๆก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับพี่ตุ๋ยนะคะเพราะว่าไบแมน 1-2 เนี่ยก็ได้ร่วมงานด้วยกันเรื่องนี้ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าสนุกค่ะแล้วก็ได้ทำงานกับพี่ลีก็เคยร่วมงานกับพี่ลีอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ก็ได้บทบาทที่เปลี่ยนไปก็เลยค่อนข้างแบบเรียกอะไรอะเป็นดูโอที่ดีค่ะ
ฝนเป็น the แบก
พี่ลีครับพี่ลี
ครับผมก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ทำงานกับพี่ตุ๋ยครับผมก็รู้สึก happy แล้วก็สนุกกับการทำงานมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายภาพยนตร์ด้วยก็ต้องขอบคุณฝนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่แบกผมนะฮะขอบคุณครับ
อ่ะคู่นี้ลูกอีกคู่หนึ่งแล้วลูก
ค่ะก็ปั่นกับชิมอนนะคะก็เรื่องนี้ก็เป็น rom-com เรื่องแรกของปั่นเหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้จะเล่นแต่ดราม่าอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วชิมอนล่ะ
ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันครับก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็สนุกมากครับกับการ enjoy กับพี่ๆในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันที่ 11 นี้เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศแล้วก็โปรดิวเซอร์ฝีมือฉมังคุณวิสูตร
คนนั้นเก่งมาก
คุณวิสูตรที่ทำหนังอะไรมาคนดูเยอะมากนะครับยังไงก็ฝากด้วย
ใครจะแจกของลูกใครจะแจกของ
มีอะไรแจกไหมเร็ว
มินนี่ใครเร็วๆลูกเอาเร็ว
ยังไงคะวันนี้เรามีหมอนของใจฟูสตอรี่มาฝากค่ะ
แจกเหรอ
ใช่แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยค่ะเป็น
ใจฟู
ลายของพวกเรา
น่ารักมากหนูได้กินไปแล้วด้วยอร่อยมาก
วัยรุ่น
แจกยังไงรู้วิธีการแจก แจกเราคือ5รางวัลใช่ไหมคะใน Facebook ของก้องซดพชร์มูนะคะเข้าไปเลยนะคะบอกว่าวันนี้คุยกับน้องแล้วทั้ง4คู่น่ารักยังไงบ้างส่งไปเลยนะคะมอบ5รางวัลให้กับผู้ที่จะ มาวันนี้มาพูดคุยใน Facebook ของเรานะคะอย่าลืม 11 สิงหาคมนี้ต้องไปดูในละครภาพยนตร์เรื่อง
ใจฟูสตอรี่ค่ะฝากด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ 11 สิงหาคมนี้ค่ะ
ฝากหนังไทยเรื่องนี้ด้วยนะครับใจฟูสตอรี่
ขอได้100 ล้าน200 ล้านนะคะ
สาธุครับ
เดี๋ยวน้องลีพี่ไป
ตอนนี้
ดูน้องลีนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูน้องลี
นี่อย่าเพิ่งจีบตอนนี้เราต้องพักสักครู่แล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้ว
มันเร็วอย่างนี้พี่พศ
11 สิงหาเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ครับ
วันที่เท่าไหร่นะ
11 สิงหาครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ รายการก้องซดพชร์มู
นะครับรายการที่จะแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่กับคนไทยซึ่งมาอยู่กันมาช้านานมากคนไทยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มาไปซดของอร่อยๆนะครับที่ร้านเด็ดๆนะครับพร้อมทั้งส่งเคล็ดลับเสริมความปังด้วยการมูของแต่ละร้านว่าเขาทำยังไงกัน
เจอเราสองคนได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 12:30 น.นะคะทางไหนครับพี่พศ
ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะครับ
ค่ะแล้วบอกก่อนนะคะรายการเราเป็นรายการอะไรครับพี่พศ
รายการที่ไม่ได้แนะนำให้ท่านแบบว่าหลง
งมงาย
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราก็ไม่ได้เชิญทักทายอะไรสิ่งไม่ดีให้กับท่านแต่อะไรดีๆเรามีเราก็แอบมากระซิบ
เป็นรายการให้กำลังใจแต่กำลังใจไหว้แล้วก็ต้องทำงานด้วยทำหากินด้วยนะคะพี่พศขาพาหนูมาไหนเนี่ยงงมากๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทพลีลานะครับวัดเทพลีลาเนี่ยตั้งอยู่ในย่านหัวหมากเขตบางกะปิตรงข้ามกับมหาลัยรามคำแหงนะครับเดิมชื่อว่าวัดตึกมีอายุมากกว่า 180 ปีนะครับตามประวัติคือในช่วงของการขุดคลองแสนแสบเนี่ยก็ได้พบกับพระพุทธรูปปางลีลานะครับเป็นศิลปะสุโขทัยนะครับเมื่อสร้างวัดเสร็จก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปปางลีลาเนี่ยมาประดิษฐานทั่วไปเลย
แล้วบอกก่อนนะคะเมื่อถึงวัดลีลาแล้วเนี่ยเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไหว้หลายแห่งที่พี่พศ
ใช่ที่ไม่ควรไหว้เลยนะครับอย่างเช่นเทพกระซิบเนี่ยหรือเปียหนันหน่วยนะครับเป็นเทพจากพม่าคล้ายๆกับเทพทันใจขออะไรก็จะสมหวังนะครับตามตำนานแล้วว่าเทพกระซิบเนี่ยเป็นธิดาของพญานาคซึ่งศรัทธาในพุทธศาสนามากนะครับไม่ยอมทานเนื้อสัตว์เลยจนกระทั่งสิ้นชีวิตนะครับกลายเป็นเทพชาวพม่าก็นับถือมานานแสนนานนะครับไปไหว้กันดีกว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปไกลถึงนครศรีธรรมราชนะครับวัดเทพลีลากทมตรงข้ามรามคำแหง หัวหมากมีนะครับ
ไปเลยค่ะไป มาพาหนูไปที่นครศรีธรรมราชเหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้อยู่ในกรุงเทพ
อ้าวเหรอ
ใช่ที่เห็นไอ้ไข่ใช่ไหม
ใช่
ใช่นี่ในกรุงเทพไอ้ไข่วัดเจดีย์ไอ้ไข่วัดเจดีย์ตอนนี้ที่วัดเทพลีลา
อุ้ยตายแล้วนี่ร้านเพื่อนหนูอยู่แถวนี้บ้านแถวเพื่อนแถวนี้ไม่รู้ว่าที่นี่วัดเทพลีลาอยู่กลางเมืองนะมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยกับส้มฉุนซึ่งเรียกว่าคนไหว้ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย
อยู่แถวรามคำแหงฝั่งตรงข้ามรามคำแหงเข้ามาในซอยนิดนึงก็เป็นวัดเทพลีลาซึ่งไอ้ไข่เนี่ยก็เอามาประดิษฐานอยู่ที่นี่ซึ่งคนแถวๆนี้มาไหว้แล้วก็ได้ไปพูดเลขดกเลขเด็ด
ของงานเหรอ
ใช่เรื่องทหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ไข่เขาชอบทหารนะขอเรื่องทหารไม่น่าจะได้นะ
โอ้
นี่
ไอ้รถไปไหว้
เดี๋ยวเราจะจุดธูปวันนี้จะมีตัวเลขอยู่ อันนี้เมื่อกี้แอบไปขอพี่ไข่มา
โอเค
เราไปปักแล้วจุดธูปกันดีกว่า
จุดธูปหนูขอจุดด้วย
ขึ้นไปหน่อย ไปไหว้นี่ก่อนท้าวเวสสุวรรณตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก
ที่นี่นะคะของที่วัดเทพลีลา
วัดเทพลีลามีถึง3อันแน่ท้าวเวสสุวรรณ
หนูสงสัยทำไมมีองค์หน้าปกติหน้าหล่อ หน้าเทพอ๋อหน้าเทพกับหน้ายักษ์ใช่ไหมคะอ๋อที่นี่มีครบเลยทั้งสองหน้าทั้งสองปางนะคะไหว้ค่ะ
คนมาขออะไรเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม เนี่ยอยู่นี่เองวัดเทพลีลาตรงข้ามรามคำแหงใครอยากมาเลยนะมีครบเลยไม่ต้องไปไหนที่
แต่ที่อีกอันหนึ่งที่พี่บอกว่าเด็ดกว่ามีที่เดียวในประเทศตรงนี้
เจ้าแม่ตะเคียน
อ่ะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมี
สวัสดีครับ
พี่หมีนี่โอ้โหอยู่ที่นี่เลยเจ้าพ่อหมีเรื่องเจ้าพ่อหมี
พี่หมีเด็กเจ้าคุณฉายาหมีเด็กเจ้าคุณครับ
หมีเด็กเจ้าคุณนะ
ครับผม
พี่หมี เจ้าแม่ตะเคียนทองพรเทวีอันนี้นี่คือของที่วัดเทพลีลาเลย
ครับประวัติท่านประวัติของแม่เนี่ยนะฮะประมาณรวมร้อยแล้วฮะ
100 ปี
เพราะว่าผมยังไม่เกิดนะฮะ ที่ได้ทราบมาก็พอคร่าวๆนะฮะลอยน้ำมาจากของแสนแสบเนี่ยนะ จะเป็นซุงที่แบบแต่ก่อนจะมีโรงไม้อยู่ฝั่งนู้นเขาจะแปรรูปอ่ะ และดนจิตดนใจเจ้าพ่อหลวงพ่อที่วัดเหมือนแบบมาตัดสิทธิ์อะไรเนี่ยก็เลยนำขึ้นมาบูชาเป็นแม่ตะเคียน โดยชื่อแม่ตะเคียนทองพรเทวี
อันนี้ชื่อ
แล้วมีใคร
ครับผม
มาจากไหนชื่อ
ชื่อของแม่เลยฮะ
เหรอ
โอ
ครับ
้
ครับผม
แล้วพี่ตอนเจอแม่เนี่ยเจอไหนเจอในน้ำ
ลอยอยู่ฮะ
ส่วน
แม่
โชค
ใหญ่มาขออะไรกัน
ตะเคียนทองขออะไรบ้าง
มาส่วนมากก็จะมาขอโชคขอลาภขอความสำเร็จหน้าที่การงานส่วนมากจะเป็นหวย
พอได้ปุ๊บก็ซื้ออะไรเกี่ยวกับผู้หญิงมาถวาย
ครับซื้อมาถวาย
โอ
แม่ก็ชอบน้ำแดงผลไม้อะไรเงี้ยดอกกุหลาบ
้ แล้วมีชุด
นี่ชุดโกโกวานี่
โกวา
ครับผม
เหรอ
โยมซื้อมาถวายที่สำเร็จถูกหวยมั่งป่ระสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมั่ง
ใช
แล้วหุ่นเนี่ย
เอาหุ่นนี่หลวงพ่อท่านสร้างมาเพื่อว่าให้โยม
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนจากแม่ครับ
เออ
คือจริงๆแล้วขยับตัวได้ฮะถ้าเสียบปลั๊กจะไห
เหรอ
ว้โยม
โอ
ขยับนิด้นึงได้ไหม
ฮะ
ขยับตัวได้เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวเราไหว้
ครับ
แม่ตะเคียนทองพรเทวีขอบคุณ
แม่ตะเคียนทองดีกว่าขอบพระคุณ
ได้ครับ
มากค่
มากนะครับ
ครับผมครับผมครับผมโชคดีครับ
ะค่ะค่ะ
วัดเทพลีลาอยู่แถวตรงข้ามมหาลัยรามคำแหงนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้เยอะนอกจาก3จุดนี้ยังมีหลายจุดนะครับเจ้าแม่ไปแล้วนะเจ้าแม่
ลาแล้วค่ะเจ้าแม่ตะเคียนทองพรเทวีค่ะ ก้องซด
พชร์มู
สดสดเหมือนเดิมค่ะ
ใช่นานๆเจอพี่ปุ๋ยทีวันนี้พี่ปุ๋ยก็หอบความสวยความสง่างามของนางมาฝากท่านผู้ชมนะครับว่าทำไมนางถึงได้อยู่ยงคงกระพันแล้วก็หน้าคงความเป็นเด็กได้ถึงขนาดนี้
ไม่ตายอ่ะ
ใช่เพราะว่านางมีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับใบหน้านางพี่ปุ๋ยแนะนำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเอาค่ะนะคะใครที่ทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้ขอบอกเลยว่าหยุดสักแป๊บหนึ่งค่ะแล้วฟังปุ๋ยก่อนนะคะเตือนไว้ก่อนเลยนะคะวันนี้ใครเปลี่ยนช่องหรือว่าไปที่ช่องอื่นเสียใจแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้ปุ๋ยมาเนี่ยพร้อมกับของแถมของฟรีของแจกเอาเป็นว่าเรามาฉลอง8เดือน8กันดีกว่าค่ะตั้งใจฟังปุ๋ยดีๆนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะปุ๋ยอยากมาเตือนหลายๆคนอายุมากขึ้นความแก่มันต้องมีการ
โอ้โห
เกิดขึ้นแน่นอนนะคะถ้าใครไม่ดูแลตัวเองเนี่ยขอบอกเลยว่าทุกอย่างมันมาแน่นอนเหมือนปุ๋ยในวันนั้นที่โดนเขาเรียกว่าอีกระเทยแก่ๆ ปัญหาเกี่ยวกับผิวมันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะคุณค่ะเมื่อก่อนนี้เคยปล่อยปละละเลยผิวแห้งมาแล้วผิวเหี่ยวมาแล้วผิวหย่อนผิวย้วยผิวยานมาแล้วริ้วรอยรอบหน้าผากเอ่ยรอบดวงตาเอ่ยร่องน้ำหมากรากน้ำลึกแม้กระทั่งรูขุมขนน่ะมันกว้างใหญ่ไพศาลเกิดขึ้นสีผิวกระดำกระด่างบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ยาวไปถึงคอคุณผู้ชมขาคอก็เป็นสร้อยพระสอคอหลายชั้นสีผิวตรงนี้โอ้โหกระดำกระด่างมากแต่วันนี้ทำไมปุ๋ยถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะอะไรคะปุ๋ยเอามาบอกเลยว่านี่อะเซรั่มที่ชื่อไตรจีน่าที่อยู่ในกระปุกแดงแบบนี้เขาเรียกว่าเข้มข้นแต่ไม่เหนอะหนะอะดูแบบนี้เลยนี่เห็นไหมฮะ
โอ้โห โอ้
และมันใช้ง่ายมากคุณขามันซึมลึกเร็วมากด้วยนะคะและปุ๋ยเป็นคนแรกที่ออกมาพูดออกมาบอกเลยว่าปุ๋ยใช้ไตรจีน่า และ 10 ปีแล้วที่ปุ๋ยล้างหน้าโชว์ออกสื่อฉะนั้นแล้ววันนี้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ล้างแล้วหงุดหงิด
ล้างเลยค่ะ
ค่ะอ่ะดูค่ะนี่ค่ะหนึ่งปั๊มเท่านั้นเองกับนี่ อ่ะคุณ
พี่ปุ๋ยล้างเบาๆเดี๋ยวผิวพังไหมพี่ปุ๋ย
ล้างแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วพี่ก้องก็เคยเจออ่ะแล้วดูนะคะเนี่ยอ่ะดูค่ะนี่อ่ะกล้องไม่ต้องเกรงใจนะคะทีมงานขาเข้ามาเลยค่ะนะฮะซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วคุณดูปัญหาที่เคยเกิดขึ้นริ้วรอยรอบดวงตารูขุมขนอ่ะเห็นไหมคะและผลลัพธ์คุณ
มันเด้งเนาะ
ฟังเสียงนะคะกับผู้ชายในวัยใกล้60
โอ้พี่พศ
เห็นไหม
อ้าวเป็นผู้ชายเหรอ
<laughs> ยังเป็นผู้ชายอยู่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดเลยแล้วคุณดูนะคะเนี่ยทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะแล้วก็ใช้ง่ายมากคืนแรกคุณจะรับรู้เลยว่ามันโหมันซึมลึกเข้าสู่ผิวชั้นในเลยทีเดียวใช้ง่ายใช้ได้เพียงแค่1ไม้พายต่อ1พวงแก้มรอบดวงตาเอ่ยใช้แทนไม่ว่าจะเป็น eye cream day cream night cream หรือแม้กระทั่งคอครีมแต่ขอบอกเลยนะคะว่าถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้ก่อนนะฮะไม่มีการแพ้แน่นอนค่ะถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้แล้วก็ติ๊กปัญหาที่คุณเกิดขึ้นว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างริ้วรอยรอบดวงตาร่องน้ำหมากรากน้ำลึกหรืออะไรต่างๆนานาแล้วพอใช้ไปหมด1กระปุกแบบนี้คุณเอาภาพมาเปรียบเทียบดูเลยว่าผิวของคุณในวันนั้นกับวันนี้ที่คุณใช้ไปแล้วหมด1กระปุกมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแน่นอนและวันนี้โปรที่เอามาให้1ปี1ครั้งฉลอง8 เดือน 8 นะคะ โปรดีแบบนี้1ครั้งลดแรงแถมจริงค่ะคุ้มใหญ่จัดเต็มนะคะโปรแบบนี้ขอบอกแล้วใครพลาดแล้วเสียดายเสียดายแทนจริงๆค่ะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดนะคะของแถมที่มีมาให้เต็ม steam เรื่องเงินยังไม่ต้องพูดถึงใครที่เงินยังไม่พร้อมคุณไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะเพียงแค่กดมาจองไว้ก่อนขอเตือนก่อนเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าของส่งถึงมือแล้วคุณค่อยจ่ายเงินเอาเป็นว่าวันนี้ปุ๋ยนำมามอบให้200สิทธิ์200สาย200สิทธิ์200สายเพียงแค่ง่ายๆคุณจะกดไปที่หมายเลข1577ฟังดีๆนะคะ1577นะคะคุณจะได้รับนี่สิทธิพิเศษแบบนี้นี่ แต่ละชิ้นหน้ากระปุกใหญ่เพิ่มอีก1กระปุกใหญ่เพิ่มพกพาให้อีก1กระปุกแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์1 2 3 4 4กับ4ชิ้นแบบนี้อุ้ยมันจะเท่ากับคนอื่น
พอไหมพอไหม
อ่ะขออีก1นี่อ่ะให้ micellar foam อีก1ทั้งหมด5ชิ้นแบบนี้ราคาเต็มคือ 8,600 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาททั้งหมดนี้ใช้ได้เกือบ4 เดือนเลยทีเดียวนะคะเช้า15 บาทเย็น15 บาทคุณขา
ตกลงวันเท่าไหร่
ใช้แบบว่าเต็มที่เลย
วันเท่าไหร่คะตกลงเฉลี่ยวันละ
2,000 เฉลี่ยเหรอคะ
วันละเท่าไหร่คะ
15 บาทเช้า15 บาทเย็น
30 กว่าบาท
ถูกกว่ากาแฟถ้วยหนึ่งอีกอ่ะมาดูกันว่าทำไมปุ๋ยถึงต้องให้เนี่ยตัวนี้เพราะอะไรคะเพราะบอกเลยว่า micellar foam ตัวเนี้ยมันช่วยดูแลผิวหน้า
ขีดที่น้องเลยมีให้น้องลองให้น้องลองอันนี้
ลองค่ะนี่ นี่อ่ะนี่
อันนี้
อ่ะขอดูค่ะนี่หน้าดิฉัน
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เขาเดี๋ยวเขาล้าง
อันนี้
อายไล
ออก
อายไลเนอร์กันน
เนอร์
ใช่
้ำนะฮะอ่ะลิปสติกที่จูบไม่หลุดฟืบกับหน้าดิฉันแน่
เออ อ่า อ่า
อันนี้เขาดีจริงๆเนี่ย
และอันนี้ล่ะคะ นี่อันนี้ถ้าเจออันนี้ล่ะนี่
ดีจริง โอ้โห
นี่นี่นี่
โอ้โหพี่ปุ๋ยเอาจริงงี้เลยเหรอ
อ่ะให้เห็นเลยค่ะ
เออ
แล้วดูกันค่ะนี่ค่ะพี่ก้องขาหนึ่งนี่แค่นี้เองนะคะ นี่หนึ่งปั๊มแบบนี้ขอฉันใช้แค่ครึ่งเดียวอ่ะแล้วดูค่ะนี่เห็นไหมคะอ่ะดูสิคะนี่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 ถ้าคุณอยากบำบัดผิวหน้า
โอ้พี่ปุ๋ยมันดูดออกมาพี่ปุ๋ยมันดูดออกมานะ
ใช่มันดูดออกมา
ใช
โอ่
ถ้าอยากบำบัดผิวหน้าคุณเพียงแค่เนี้ยแตะเบาๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม้
้ โอ
เห็นไหมคุณเห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาบอกว่าขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้าคือต้องล้างหน้าให้สะอาดล้างหน้าให้เกลี้ยงเท่านั้นเองถ้าล้างหน้าไม่เกลี้ยงคุณขาขอบอกเลยว่ามันไม่ได้อ่ะมันจะเอาอะไรไปใส่เนี่ยมันก็คือสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลหมด
เออ เออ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  เออ โอ้โห
นี่พี่ปุ๋ยมีคนโทรเข้ามาบอกขอสายเพิ่มหน่อย
เลยอ่ะค่ะ ฮะ
ขอสายเพิ่มหน่อยที่ให้ไปเมื่อกี้ไม่พอ
นี่รายการสดไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็โทรเข้ามาเลยนี่ไง
ใช่
โอ้โหทันทีเลยเหรอ
ใช่เขาฝากข้อความมา
บอกแล้วเนี่ยคือ
ว้าย
ปุ๋ยขอบอกเลยนะว่าคือโปรที่แบบว่าแถมเจ้า micellar foam ตัวเนี้ย หมดเร็วมาก
โอ้โห
กะแล้วว่ามันต้องหมดเพราะอะไรคะ micellar foam ตัวเนี้ยขวดเดียวที่เนี้ยก็ราคา 1,800 บาทมันคุ้มมากๆเลยฉะนั้นแล้ววันเนี้ย
อืม
โอ้ยตายแล้ว
ได้ทั้งเซตเลย
2,990 บาทเนี่ยเต็มแบบนี้อ่ะปุ๋ยให้เพิ่มอีก100สิทธิ์100สายคุณขารีบโทรเลยนะคะกดเดี๋ยวนี้เลยค่ะใครที่ดูอยู่นะคะรีบโทรเลยนะคะ1577ปุ๋ยเพิ่มให้อีก100สิทธิ์100สายคุณรับไปเลยกับไตรจีน่ากระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมพกพาอีก1แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ micellar foam แบบนี้ทั้งหมด5ชิ้นแบบนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเฉพาะรายการนี้รายการเดียวรายการอื่นไม่ให้นะคะ
โอ้ โอ
รีบกด้เลยค่ะคุณผู้ชมขาไม่ใช่ปุ๋ยคนเดียวที่ดูแลผิวหน้าด้วยไตรจีน่าและออกมายืนยันไม่ว่าจะเป็นอาหมูเอ่ยพี่คิมนะคะพี่ปานนะคะพี่นีโน่พี่ปุ้ยเชฟป้อมนะฮะพี่แซมยุรนันท์แม้กระทั่งเอชัยยาก็ยังบอกว่าดูแลผิวหน้ากับไตรจีน่าเลยรีบกด
อืม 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 อืมตาย
1577 วันนี้ยังไม่ต้องจ่ายอะไรสักบาทเดียวนะคะเพียงแค่กดมาที่1577แล้วบอกขอจองนะจองสิทธิ์นะฮะแบบนี้โปรของพี่ปุ๋ยรีบจองก่อนเลยนะฉลองไม่
เออ โปรโปร
นะฮะ
โปรอะไรคะโปรราคาเท่าไหร่คะโปรเท่าไหร่คะ
2,990 ค่ะรีบกดเลยค่ะ
ใช่
2,990 บาทนะคะ
ใช่
1แถม1แถมพกพาแถมสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ micellar foam ทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้จ่ายเพียงแค่
เออ
2,990 บาทจะส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้นะคะเงินยังไม่ออกนะคะรีบโทรมาจองไว้ก่อนนะคะอย่าปล่อยให้นะหลายๆคนจองสิทธิ์อันนี้พลาดไปรีบกดเลยค่ะ1577ค่ะนะฮะ
เพิ่มไปกี่สายเมื่อกี้เพิ่ม100 สาย
ตะกี้เพิ่ม 100สาย 300แล้วนะ
ร้อยสาย
อย่าลืมนะคะอย่าลืมเพิ่มสายแล้วนะคะรีบโทรตอนนี้1577นะคะหรือไลน์แอดไตราจีน่านะคะ
ใช่ค่ะ
บอกก่อนว่าคุ้มจันคุ้มเจ้ากี่ชิ้นนะพี่ปุ๋ย
ทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้นะคะรีบกดเลยค่ะ คุณขาเพื่อนๆญาติๆอย่าพลาดนะคะ ขอบอกเลยใครที่รอกันคุ้มมหาคุ้มนะคะ ใครที่จองวันนี้พลาดแล้วพลาดเลย พลาดมากก็ขอบอกเลยว่า คุณพลาดในตัวของคุณเองเลยค่ะ รีบกดเลยค่ะ1 5วิเขาบอกสายหมดเหรอ
ขออีกทีขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม
ไว้ตายแล้ว เอาอย่างนี้ค่ะ เหลือเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ละไม่กี่นาทีก็ตามเขาบอกอุ้ยตายแล้วพูดไม่ถูกเลยนะคะ เอาเป็นว่า ใครโทรทันก็ทัน ไม่ทันก็แล้วแต่กดที่ 1577 ปุ๋ยมาแล้ว ได้โปรอันนี้จนหมดเวลานี้เลยค่ะ รีบกด 1577 นะคะ ที่ 1577 รับไปเลย 5 ชิ้นแบบนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเลยค่ะ
เพิ่มแล้วเพิ่มอีกนะยังไงก็โทรกัน
โทรเลยนะคะ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บอกก่อนไม่ใช่แน่นาน 3 เดือนนะคะ ตกวันละ30กว่าบาทเองค่ะ 1577 นะคะ หรือแอดไตรจีน่ารีบโทรไปเลย
ใช่ วันนี้หมดเวลานะครับ ยังไงพบกับรายการก้องซดพชร์มูใหม่ได้ทุกวันนะครับ เวลา 12.30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD นี้นะครับ วันนี้เรา 3 คน
ลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ